สวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกคนครับผมก็อ่า ว่าผมรอดนะนะนานๆทีเราถึงเปิดคลิปกันแบบนี้เนาะ ก็เกี่ยวกับ NOONECity นะครับ part สองนะครับก็ <laughs> ไม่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 ชินกับการที่แบบว่ามานั่งเปิดคลิปอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เปิดคลิปแบบการสวัสดีคุณทุกท่านเดี๋ยวนี้นานแล้วนะก็ตอนนี้อยู่กับ NOONECity ครับคืออันนี้เพิ่ง วันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดครับหลังจากสงกรานต์นะก็คือช่วงสงกรานต์ก็คือ เข้ามาเพิ่ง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 กลับมาเล่นวันนี้นะเพราะว่าก่อนเนี้ยเขาสงกรานต์เนาะเขาก็เลยแบบว่าญาติพี่น้องผมเขาก็เอาจอผมมาไป <laughs> ร้องคาราโอเกะกัน <laughs> ก็เลยไม่มีเวลาเข้าเออพอเข้ามาปั๊บเนี่ยสิ่งที่ผมเจอคืออันนี้เว้ย <laughs> ใน dark chat ปั๊บนี่ดูงานแต่ละคนด้วยแล้วดูงานแต่กูก็เสียด้วย ดูไหนวะ ไหนวะไหนวะไหนวะบุญรอดบุญรอด วินมินี่นี่บุญรอด <laughs> สายไฟร้อยห้าเส้นกับปูนร้อยห้าเส้นส่งไว้ในวันที่ยี่สิบส่งวันที่ยี่สิบ แล้วประเด็นก็คือผมก่อนหน้าเนี้ย อาเสียเสียเสียกล้วยอ่ะเออเขาให้อาสาไอไม่ใช่อาสา <laughs> เขาได้สามห้าศูนย์แซดผมมาเออเขาได้สามห้าศูนย์เออวันวันทุยไอวันสามให้สามห้าศูนย์นะผมบอกว่าอีกวันไอวันต่อวันต่อมาผมจะไม่ว่างแล้วนะเออเขาเสียเลยบอกว่างั้นอ่ะฝากอ่าสามห้าศูนย์ไปกับอ่าไอพี่พี่วายพี่วายร้ายก่อนก็ได้เออนั่นแหละผมก็เลยฝากไปพอเข้ามาวันนี้ปั๊บแม่งทักไปตั้งแต่ <laughs> เด้ง dark chat นี้ไปปั๊บยังไม่เห็นพี่วายร้ายมาเลยนะครับเราระหว่างเรารอพี่วายร้ายเอาสามห้าศูนย์มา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 ให้นะแล้วก็ พาตะลุยวันวุ่นๆของบุญรอดนะว่าหนึ่งวันบุญรอดหาตังค์ได้เท่าไหร่นะครับ อนาถกับชีวิตนะแบบ <laughs> อ่าช่องนี้ผมบุญรอดถ่ายคลิปลงช่องนี้นะครับไม่ได้ไปลงช่องอ่าบุญรอดสองร้อยนะช่องบุญรอดสองร้อยก็คือเป็น อ่าเป็นเป็นเป็นเรียกไง account เอาไว้ส่วนตัวแล้วกันเรียก account ส่วนตัวที่เห็นลงคลิปอ่ะเพราะว่าอันนั้นอ่ะมันเป็น แต่ก่อนเอาไปลงคลิปแอคไอแก๊งเก่าไงตอนอยู่ตอนเล่นกับพวกพี่ๆแก๊งเก่าอะไรอย่างนั้นแล้วคราวนี้มัน ก็เห็นช่อง Clone Family มันล้างแล้วยอด sub มันนี้มากกว่าก็เลยอยากเอามาลงช่อง Clone Family มากกว่าอะไรอย่างนั้นนะฮะ มันก็เลยแบบว่าเห็นอาจจะเห็นว่าเอ้ยทำไมบุญรอดไปอยู่ช่องนู้นทำไมอยู่ช่องนี้นะเอาเป็นว่าบุญรอดลงลงคลิปเล่นเกมอะไรที่ช่องนี้นะส่วนอีกช่องนั้นก็ ไม่ได้ลงนะครับก็เอาไว้แบบสมัครนู่นนี่นั่นดูนะครับก็เวลาเห็นผมคอมเมนต์อย่างเงี้ยเอออาจจะไปเห็นผมไปคอมเมนต์ใน ไอ ดี account บุญรอดใช่ไหมเวลาดู stream พี่ม่อนอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น กูว่าอยู่ทำไมมัน ความหิวมันแบบ กูคอนเทนต์อะไรของกูเว้ย <laughs> โอ้ยกูเกลียดการคอนเทนต์กูตัวเองเหรอไอ้เหี้ย รอบแรกผมว่าจะไม่มาสอบเพราะว่าผมกดแบบไอ้เหี้ยกดแบบแม่งเยอะแบบเรียกไงเดี๋ยวว่ามันมันมันเยอะเรียกเรียกเยอะได้ปะคือรู้อยู่ว่ากดเยอะแต่ว่าผมแบบว่าผมกลัวอย่างเดียวคือผมกลัวจำอ่านกฎไม่ได้ผมก็เลยแบบว่าค่ำคืนนั้นอ่ะคือแบบว่าผมนั่งติวแบบนั่งติวคนเดียวอ่ะเออแบบนั่งติวกับผมแล้วก็พี่มินอย่างเงี้ยนั่งอ่านกฎแล้วก็ให้พี่มินนี่มา แล้วก็แบบว่าเออนั่นแหละทำไปทำมาปั๊บผมก็ไปดูว่าสอบรับรองมันสอบยากไหมก็เออมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ก็ นั่นแหละก็เลยตามกันมาครับก็ เออลืมเปิดประตูหลัง <laughs> ก็ตามกันมาครับผมก็เลยตามมานะเล่นรอบแรกผมเล่นโลชื่อบุญรอดสกายไลน์อ่ามาเล่นโลนี้ก็ชื่อบุญรอดเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนนามสกุลเป็นยูกิโนะเพราะว่ามันต้องเล่นเล่นเป็นโลครอบครัวนะซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นความขลังหรืออะไรของตระกูลยูกิโนะก็ไม่รู้นะที่แบบว่าตีอะไรแม่งก็ติดเกือบทุกอย่างเลยนะ <laughs> ต้องถามว่าพี่วายจะมาตอนไหนนะผมตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกจำสับสนระหว่างพี่ไนท์กับพี่วายร้ายมากแล้ว พี่วายร้ายนะใช่ไหม คือก็ช่วงนี้มันหลังเทศกาลนะผมได้ข่าวมาจากพี่มินว่า <laughs> หลังเทศกาลไม่มีใครอยู่เลยมีพี่มินกับเสียกล้วยคุยกันอยู่ใน dark chat อย่างเดียวเลย <laughs> นั่นแหละก็ประมาณนั่นแหละครับก็ คิดว่าอาจจะนานๆเรียกไงดีวะนานๆทีลงหรือเปล่าก็ไม่รู้กันแล้วแล้วแต่แล้วแต่คนตัดนะครับถามว่าคนตัดคือใครนะครับคือกูเองนะ <laughs> นั่นแหละครับก็เออนั่นแหละคลิปนี้บ่นเยอะนิดนึงนะพอดีไม่มีอะไรทำนะครับก็รอสามห้าศูนย์เนาะเราเราเต้น TikTok กันดีกว่ามาเพลงมาเพลงมา
ละแม่นว่า เดินไอ้เขานี่ได้ว่ายออกจากที่นกกี่มาช้าน้อยลอยลองทะเลหลวงนาว่ากวงเขตควงแปซิฟิกกะดิกห่างกังวังเวินเพลิดเพลินผาไทยนอง มองวังกำฝูงฉลามหรือว่าฉากผัดบ่มีพญานาคคือดำดังฝันว่า แล้วดัน
นี่นี่นี่เพลงนี้
มอบมาลัย เมื่อนี้น้องไปกอดภัยพวงสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำผู้สาวคนใหม่มาเหยียบใจ
เหี้ย อ๋อ
หมอ
คิดว่ารถวิน
ลำ
เฮ้ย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 
ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ออกมาลำเทื่อนี้ลงสนบอนไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือบ่ได้บทบาทการแสดงมันเจ็บแห้งจนจุก
นี่กูว่างละ เฮ้ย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  ว่าทางกูบักละ ตื้อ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 ท่าเป็นคนสติ ตื้อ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  ได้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  เอามาทำอะไรกันตลาดกันเลย ติดติดติดอ๋อไอ้เฮียลิขสิทธิ์จะแดกหัวกูอยู่เนี่ย
เออกูก็ชนมันอยู่นั่นแหละบัมเออมึงจะเล่นบัมรถใช่ไหมคิดแบบพูดอยู่คนเดียวไม่ได้พูดกับมันหรอกเออมึงจะเล่นบัมรถได้ก็ชนกันอยู่นั่นแหละชนจนรถพังวันนั้นโดนจับก็แบบไม่คุยแม่งอะไรแม่งตำรวจเล่นแล้วเธอจับเราไม่ได้แม่งจะเอาชนะอย่างเดียวอ่ะ
เดี๋ยวว่าเลี้ยงเสือเสร็จจะจะ
ก็อยากเฟลกับมันนิดหน่อย
ว่าเลี้ยงเสือเสร็จว่าจะไปทำงานดำอยู่ตอนนี้เขามีตอรี่ตีกันอยู่
เออใช่ ตำรวจกี่คนวะเนี่ยโอ้โหเชี่ยสิบเอ็ดคน
เอ็เนี่ยสิบเอ็ดคนแบบตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้วช่วงสิบเอ็ดโมงประมาณนั้น
มาสิอ๋อใช่อยู่สิบโมงมาตั้งแต่เก้าโมงจนถึงเท่าไหร่วะ ก็ไม่ไม่ได้เท่านี้หรอกแต่ตอนนี้น่าจะมีเงินประมาณสองแสนแล้วมั้ง หาได้เพราะว่าขายเหรียญไงถ้าจะโอ้โหอะไรไหมพูดมันมาละแสงเงิน
ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวไฮไลท์เรื่องสามห้าศูนย์จะมาทีหลังครับก็ขอไว้เจอกันที่หน้าครับทุกคนสายยมาก